นี่ไอ้แล้วนอกจากกูจะให้ดอกไม้ผู้หญิงมาแล้วเนี่ย กูก็เคยเกือบตายมาแล้วนะไอ้
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นเว้ยตอนอนุบาล3นอนอยู่ปวดท้องเป็นอะไรวะปวดขี้หรือเปล่า
นอนที่ไหนนอนที่ไหน
นอนอยู่บ้านดิกูนึกว่าปวดขี้กูไปนั่งขี้ก็ไม่ออกกูก็กินยาอยู่ตั้งนานย่ากูก็นึกว่าท้องเสียท้องปั่นป่วนแม่งไม่ใช่
กิน กินยาอะไร
จนประมาณอยู่บ้านอะประมาณเกือบ 7-8 วัน
อ่า
จนวันที่9เนี่ยปวดมากเลยต้องไปโรงพยาบาล
เออ
กูไปโรงพยาบาลเท่านั้นแหละหมอบอกไส้ติ่งอักเสบครับกูก็นอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ10 กว่าวัน
เออ
วันที่10อยู่ดีหมอกูว่าแบบดูมานานแล้วเอากูผ่าตัดแน่นอนเลยกูว่าแบบวันที่10หมอมาทำไมหมอมาอุ้มกูขึ้นเตียงเขียวลากไปห้องผ่าตัดกูก็โวยวายอ่ะตอนนั้นมันจะสวมเครื่องหายใจที่มันสลบพยาบาลบอกวัดพลังซูเปอร์แมนอ่ะ
จริง
กูบอกว่าคุณหลอกผมไม่ได้หรอกพอพยาบาลเนี่ยเอากูเข้าไปในห้องผ่าตัดเขาจะมีปิดปากใช่ไหม
ไอ้ที่ไอ้เครื่องช่วยหายใจ
สมัยเด็กกูเรียกกุ๊กไก่
กุ๊กไก่
เขาก็สวมกูแล้วก็บอกวัดพลังซูเปอร์แมนแล้วกูก็สลบไปภาพตัดแล้วกูก็ตื่นมาอีกทีนี่มันที่ไหนนี่
แล้ว ที่ไหนอ่ะ
อย่างกับโรงไม่ใช่โรงเย็นนะ โร
โรงพยาบาล
งพยาบาล
อ๋อมึงอยู่โรงพยาบาล
แม่งเดินแม่งเหมือนอยู่ในครัวเดินกันเต็มเลยปล่อยกูนอนอยู่อ่ะกูลุกขึ้นมาก็ปวดฉี่กูก็ฉี่ร้อนด้วย
เออ ฉี่ร้อน
แล้วเขาก็พากูกลับห้อง
และเขาทำอะไรมึงสรุป
เขาพาเอาไส้ติ่งกูออกดิ
ฮะไส้ติ่งมึงออกไปเลย
ดิ
แล้วตอนเนี้ย
ป้ากูบอกว่าไส้ติ่งกูอะเหมือนทาโร่
อ๋อแล้วตอนเนี้ยมึงไส้ติ่งไง
ไม่มีไง
เฮ้ย